นี่คือมีดทำครัวที่ตีด้วยมือ ตอนนี้จ่ายแค่ค่าส่งเท่านั้น มีดทำครัวก็เหมือนได้ฟรี ให้คุณได้ลองใช้ มีดทำครัวที่ตีด้วยมือนี้ เวลาหั่นผักหั่นเนื้อมันคมมาก เมื่อเอากลับไปใช้ ต้องระวังหน่อยนะ เพราะมันคมจริงๆ เหลือแค่หนึ่งร้อยเล่มสุดท้าย รีบไปซื้อเลย
มีดสับกระดูกของเราทำจากเหล็กกล้าจากกระสุนปืนคุณภาพสูง ตีด้วยมือที่อุณหภูมิสูง สองพัน องศา ออกแบบใบมีดให้กว้างยาวและหนาขึ้น ไม่เพียงแต่หั่นผักหั่นเนื้อ ยังสามารถใช้ในบ้านสับกระดูกได้ ไม่เพียงแต่คมแต่ยังทนทานต่อการสับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกไก่ เป็ดปลาขาหมูน่องไก่หรือกระดูกใหญ่ ก็สามารถสับได้อย่างง่ายดาย
นี่คือมีดสับกระดูกที่ตีด้วยมือโดยช่างฝีมือ มีความแข็งสูง ใบมีดทำจากเหล็กกล้าจากกระสุนปืน ผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิสูง ลับคมหลายครั้ง และขัดเงาด้วยมือผ่าน สิบสอง ขั้นตอน คมมีดเรียบและคม สับกระดูกหั่นเนื้อได้ง่าย ใช้งานดีมาก ไม่ว่าจะเป็นกระดูกวัวหรือกระดูกหมู หรือหั่นเนื้อ แม้แต่ตั้งแคมป์ย่างบาร์บีคิวก็สะดวกมาก สำคัญคือ วันนี้โรงงานต้นทางจัดโปรโมชั่น
มีดสับกระดูกนี้ทำจากเหล็กกล้าจากกระสุนปืนคุณภาพสูง ตีด้วยมือที่อุณหภูมิสูง สองพัน องศา ออกแบบใบมีดให้กว้างยาวและหนาขึ้น ไม่เพียงแต่หั่นผักหั่นเนื้อ ยังสามารถใช้ในบ้านสับกระดูกได้ ไม่เพียงแต่คมแต่ยังทนทานต่อการสับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกไก่ เป็ดปลาขาหมูน่องไก่หรือกระดูกใหญ่ ก็สามารถสับได้อย่างง่ายดาย วันนี้ขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลางกินกำไร จำนวนไม่มากรีบซื้อเลย สั่งซื้อตอนนี้แถมปลอกมีดหนังแท้ทำมือ
ทุกคนฟังทางนี้ นี่คือมีดทำครัวที่ตีด้วยมือ ตอนนี้จ่ายแค่ค่าส่งเท่านั้น มีดทำครัวก็เหมือนได้ฟรี ให้คุณได้ลองใช้ มีดทำครัวที่ตีด้วยมือนี้ เวลาหั่นผักหั่นเนื้อมันคมมาก เมื่อเอากลับไปใช้ ต้องระวังหน่อยนะ เพราะมันคมจริงๆ เหลือแค่หนึ่งร้อยเล่มสุดท้าย รีบไปซื้อเลย
นี่คือมีดสับกระดูกที่ตีด้วยมือโดยช่างฝีมือ มีความแข็งสูง ใบมีดทำจากเหล็กกล้าจากกระสุนปืน ผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิสูง ลับคมหลายครั้ง และขัดเงาด้วยมือผ่าน สิบสอง ขั้นตอน คมมีดเรียบและคม สับกระดูกหั่นเนื้อได้ง่าย ใช้งานดีมาก ไม่ว่าจะเป็นกระดูกวัวหรือกระดูกหมู หรือหั่นเนื้อ แม้แต่ตั้งแคมป์ย่างบาร์บีคิวก็สะดวกมาก สำคัญคือ วันนี้โรงงานต้นทางจัดโปรโมชั่น
มีดสับกระดูกนี้ทำจากเหล็กกล้าจากกระสุนปืนคุณภาพสูง ตีด้วยมือที่อุณหภูมิสูง สองพัน องศา ออกแบบใบมีดให้กว้างยาวและหนาขึ้น ไม่เพียงแต่หั่นผักหั่นเนื้อ ยังสามารถใช้ในบ้านสับกระดูกได้ ไม่เพียงแต่คมแต่ยังทนทานต่อการสับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกไก่ เป็ดปลาขาหมูน่องไก่หรือกระดูกใหญ่ ก็สามารถสับได้อย่างง่ายดาย วันนี้ขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลางกินกำไร จำนวนไม่มากรีบซื้อเลย สั่งซื้อตอนนี้แถมปลอกมีดหนังแท้ทำมือ